พี่น้องป้องปายจ๋าเห็ดยายบลกำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะอันนี้ใส่ขาเรียบร้อยแล้วตั้งตื่นขึ้นเต้นเค้นแล้วนะคะทุกคนยังแต่เฮาสิทาสีแต่ว่าสีตัวนี้พ่อใหญ่เราอ่าลองเอาสีสเปรย์มาลองพ่นเบิ่งนะคะแล้วเอามาลองพ่นเบิ่งก็โอเคนะคะแล้วว่าสีสีเห็ดเผิงไข่ยีว่านมันก็เป็นสีนี่ละดอกบานมันแล้วว่า <laughs> ก็เลยได้เถียงกันมานี่ยายบลว่าฉันน่ะจะเอาอ่าสีทาปูนโดยตรงว่าแม่นเอาสีสเปรย์ยายบลว่าเนาะเออเดี๋ยวฉันสิซื้อมาให้ว่าสั่นแล้วว่ะอันฉันสิเอาสีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลเนี่ยเอามาให้ฉันสามสีนี่ยายบลบอกเล่าสิเนาะแล้วก็เลยว่าเออเดี๋ยวฉันสิเอามาให้ดอกว่าสั่น เออบัดนี้อันอันนั้นเป็นดอก มันก็เลี้ยงลงมาตั้งแต่ดอกไงแล้วนะคะเนาะ ดอกไงดอกเพิงดอกเห็ดเพิงบานเทานะคะตูบสูบตีบซีบ อันนี้ก็สิน้อยลงมาอันนี้ก็สิตูมลงมาเน่นะคะตูมลงมา เอออันนี้กำลังใส่ขาอยู่นะคะตัวนี้นี่มูนี่ก็เป็นดอกตูมนะคะหัวก็เฮ็ด อ่ะก็สิเฮ็ด ก็สิรอเบิ่งว่าพ่อใหญ่เราสิซื้อปูนมาให้อีกบ่อยู่บนว่าอยากเฮ็ดนกเฮ็ด หนูเฮ็ดหยังไปจังซี่นะเฮ็ดสัตว์เฮ็ดหยังไปจังซี่นะพี่น้องแต่ว่าก็บ่รู้ว่าเราสิซื้อปูนมาให้อีกบ่ เออเราก็บ่อยากให้อีบนเฮ็ดปานใดดอกเราว่าก้อมกอก้อมก้อยอยู่แต่ในอันอันอยู่อันในสวน <laughs> พี่น้อง มันแดดเด้เออมันแดดแล้วลมมาบัดนี้แดดอันลมลมแดดแดดบัดนี้นาแลนาดำเบิดก็ยังว่าก็ยังว่าพี่น้อง โอ้ยเนาะว่าเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่มาตะ ไปเฮ็ดงานพี่น้อง มาแต่ไปเฮ็ดงาน อันไปและละรอบนึงแล้วรอบนึงแล้วบัดนี้กลับขึ้นมากลับขึ้นมามากินข้าวกินหยังแล้วไปไหมอีกพี่น้องเอาหยังมาลงอีกบ่ เดี๋ยวบนก็อยู่พี่ละมันก็แงกๆอยู่สิละ พี่น้องเบิ่งเมื่อวานเราได้ไม้มา เบิ่งเราได้ไม้มาเมื่อวานนี่เป็นไม้หนาสามพี่น้อง เป็นไม้หนาสามมันมีแต่ไม้แก่นๆ ไม้แก่นๆไม้หนักๆแม่ อันยายบนถามมาเป็นหยังเขาคือเอาทิ่ม เราว่าบ่รู้เขาอันเขารวย <laughs> เราว่าเขารวยเขาก็เลยเอาทิ่มพะนะว่า เขาม้างออก เขาเฮ็ดใหม่ว่าซั่นว่า อืมเบิ่งเบิ่งแต่มันค่านี่อยู่เพียงนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ น็อตมันค่าอยู่นี่ เขาม้างออกเขาเฮ็ดใหม่ใหม่ดีๆอยู่พี่น้อง เราก็เลยขนมาเสียดาย อันใดดีแล้วก็เอาไว้อันใดนั่นแล้วก็ตัดเฮ็ดฟืน เอาเคนเอาอ่ะเอาเคนยกปอกเก็ตลงเถอะเบิ่งมันนี่หยังเด้ออยู่ในหันขนนี่หยังมาบัวขยะแนวใดบุบาทนี่พี่น้อง ยายบลบ่ไปน้ำสามสี่มื้อแล้วอาทิตย์นี้ยายบลบ่ไปน้ำเลย เอาหยังเอาปอกเก็ตหยังมาลงบ่ หมู่บ้านนี่ก็ได้ไม้นี่ละมาแล้วก็ได้กระถางอัน กระถางดำๆนั่นน่ะสองสองคู่สี่หน่วยมาให้ยายบล เอามาไว้แต่ปลูกดอกไม้พะนะละว่า ฉันเห็นว่ามันดีอยู่ว่าซั่นเขาอัน เขาโลออกเขาโลออกจากสวนนี่ล่ะเจ้านี่ล่ะอันเจ้าเดียวกันกับไม้นี่ล่ะเขาเจ้าสิเซาปอกเก็ตแบบนี้เด้พี่น้อง เขาเจ้าสิเซาไว้ เซาไว้แต่ใส่อั่นของใส่ขยะ เศษของที่เขาบ่ใส่น่ะแหม เขาเจ้าสิอั่นใส่เต็มแล้วเขาเจ้าก็สิโทรบอกให้ทางบริษัท มายกหนีจั่งซี้นะยกไปถิ่มไปทำลายน่ะพี่น้อง ได้หยังมาบุ ขยะแบบใดบุ เออเราสิมาเอาของอัน ขยะปอกเก็ตนั่นเอาไปถิ่มก็บ่จักเอามาเปลี่ยนกันรึจั่งใดบุเดี๋ยวเราเบิ่งเบิ่งเราสิเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเราสิเฮ็ดแบบใด ได้ปอกเก็ตอีหยังมาบุนี่พี่น้อง นี่บุก็เบิ่งบ่ได้ดอกมันสูงขึ้นเบิ่ง <laughs> ปีนเบิ่งบ่ไหวดอก เอารถออกไปจอดไว้พุ่นแล้ว สิเอารถออกไปส่งเลยบัดนี้ เอารถออกไปไปบริษัทแล้วก็ไปเอารถเจ้าของเข้ามาได้บัดนี้ โอ้ยยายบุญกินแต่ส้มเบิดมื้อเบิดเว็น สมๆมันหวานอันนี้ก็ได้นี่มาก หวาน มันสุกเที่ยมันหวานพี่น้อง อ้ามื้อนี้เสียงรถแล่นคัก ขึ้นบ้านแล้ว ฝ่าวไปหยังบุ ฝ่าวขึ้นเพจหยังบุนี่ทวนทวนทวนไปพุ่น ไปไง อืม เอากินไปกินมาแซ่บตัวละพี่น้อง อืมรถพ่อใหญ่อันนี้ไหม มา รถยุโรปเปิดประทุน ดากเงาๆ เรียนอยู่นี่เรามีอยู่คันหนึ่ง บ้านหลังข้างใน เอาซ้ำนี่ก้อนพี่น้องอุ้ย นี่บนกระห้อน